เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานยังดำเนินการไปต่อเนื่องกัน ในวันนี้นะ ตานีกำลังปะปูนอยู่ด้านบนโน้นนะ ท้องฟ้าก็เมฆไหลเชียวมีแดดแล้วในวันนี้ หลายวันที่ผ่านมาไม่มีแดดเลย วันนี้มีแดดออกแล้วนะ แล้วก็แดด สว่างท้องฟ้าสดใสก็ให้ชีวิตทุกท่านที่ ได้ยินได้ฟังสดใสแล้วก็สว่าง มีหนทางชีวิตที่เบิกกว้างและดีงาม และมีความสุขกับการดำรงชีวิต ทุกอย่างทุกประการทีเดียวนะ วันนี้ภายใน การเขียนลายช่างแสนยังเขียนต่อเนื่องไป ช่างแดงกำลังขึ้นไปที่จะเชื่อม อา รูปภาพบริเวณผนังด้านนี้นะ ครูบาโตขึ้นไปทำราวรูปกงแล้วกับครูบาหลวงพ่อชุ่มบุญ ส่วนครูบาอากาโชโตน่าจะปั้นกรอบภายใน ที่ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะ วันนี้ช่างวินัยช่างชอบโอหน่อยก็มากัน ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันหลายคนสิริมาจันทเขต แล้วก็สมศักดิ์โรไม้โกวิชาครคำพูทิธาคำ ก็มาสมาร์พึงกิจดอนก็มานะ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาตามสมควร ก็หลายๆท่านก็มา ถวายแรงในวันนี้ ก็ตามสมควรญาติโยมทั้งหลายก็ยังมีนิมิตพจนาถตุนเตียนอีกด้วยนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาบางท่านก็มาทำบุญแต่เช้ากลับไปก็มี บางท่านก็ยังอยู่เพื่อถวายแรงถวายงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตามภาพนี้นะเรายังทำงาน ด้านบนโน้นก็กำลังจะปีนป่ายกันลงมา ทีมช่างไฟพนมเทียนชินวงศ์คุบโต ก็ยังขมักเขม้นอยู่กับทีม ไฟ เรียกว่าทีมช่างไฟก็ขมักเขม้นกัน ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะยังทำงานกันอย่างเต็มที่ ช่วยเหลือกันนะของแม่ชีวิริยะมาแล้วนะ ส่วนตามจุดแม่ชีตวธรรมา แม่ชีสุปิราธรรมาก็อยู่ตามจุดจารุธรรมาก็อยู่ตามจุด ส่วนสันตากายา แล้วก็จึงน่าจะไปดูพี่แจนช่วยพี่แจนที่กุฏิของพี่แจนนะ ส่วนร้านประดุกแล้วก็หลวยกำลังสูบน้ำออกจาก บริเวณบน ก้อนหินใหญ่ทางด้านนู้นน้ำเยอะเหลือเกินนะ ก็มีการดูดน้ำออกด้วยนะ ตามจุดเราทำงานตามใจ ตามจุดและทำงานตามใจที่เราปรารถนา ในการสรรสร้างคุณงามความดีเราก็ได้ทำกัน ตามจุดต่างๆอันนี้ก็เป็นหน้างานที่ด้านนี้พอมีแดดเราก็จะรีบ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 เลย รีบเชื่อมต่อด้านนี้นะพอมีแดดเราก็จะรีบทำ เพราะว่าทุกวันเลยนะก็จะมี ฝนมันตกมาวันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเหมือนกัน แล้วก็ท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะ หลายท่านมากราบมาชมทะเลหมอกแต่เช้าก็มีก็มาที่วัดป่าภูผาสูง หลายท่านถ้ามาสายหน่อยบริเวณนี้เจดีย์นี่ก็จะมีร้อนๆบ้าง ตามสมควรนะแต่ถ้าฟ้าฝนมาก็จะเป็นทะเลหมอก แต่ถ้าบริเวณหน้าผายังไงก็เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะ บริเวณหน้าผาลมแรงแล้วก็เย็นฉ่ำมากเลยนะ เอาละจุดนี้ลังไล่กันต่อเนื่องกันไป ในจุดนี้ยังทำงานกันต่อไป ช่างแดงก็จะไล่กันในจุดนี้นะช่างแสนก็ไล่ในจุดนั้น และทีมของครูบาตู่ เรียกว่าทีมช่างไฟก็ขมักเขม้นเรื่องไฟกัน เต็มที่เลยนะ เพื่อที่จะ ติดตั้งไฟต่อไฟที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ก็ ยังเปิดพระธาตุจอมผาอยู่เช่นเคยนะ หลายท่านอาจถามมาว่าเปิดให้เข้ากราบไหม เปิดให้เข้ากราบนะสามารถเข้ามากราบ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผาได้ อาจไม่สะดวกร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มีการก่อสร้างอยู่ด้านข้างๆ อาจจะมีอะไรระเกะระกะอยู่บ้างตามสมควรนะ อาจจะมีอยู่นะ แต่ว่า ก็ยังเปิดอยู่นะให้กราบอยู่หลายคนก็ถามมา ต่อไปที่ทราบว่าวันนี้เปิดให้กราบ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา ให้ทุกท่านได้ทำบุญทำกุศลกันได้ กับวัดวัดป่าภูผาสูงกับพระธาตุจอมผาได้นะ แล้วครูบาอากาโชโตเริ่มแล้ว เริ่มเข้าหน้างานแล้วนะ พระอาจารย์ขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไปข้างบน นะดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้านบนบน ส่วนด้านหน้าวัดก็มีงานอยู่มีวิศวกรเอกรินมีเบิร์ดมีน็อต แล้วก็ ช่างคมแล้วก็โยมเหลียวนะก็ด้านหน้าวัดก็ทำงานกันอยู่ ส่วนด้านนี้ก็ยังทำงานกันต่อไป หลายคนมาถวายแรงกัน ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกันนะ มาร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อจะสรรสร้างคุณงามความดีให้สำเร็จสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ ด้านบนนี้ก็ มีนิมิตตุนเตียนครูบาชุ่มครูบาโต เริ่มแล้วนะ เริ่มทำงานมานี่เย็นเลย คนละเรื่องกับยืนอยู่บริเวณลานตรงนั้นเลย ตรงนี้เย็นเลยนะเย็นฉ่ำเลย ส่วนเสียงอยู่ด้านล่างๆนี้ยังมีเสียงของทีม อ๋อนี่มีโอ มีวินัย กำลังทำงานอยู่ด้านนี้ มีช่างชอบนะ ก็จะอยู่ด้านนี้ เห็นว่าปีนป่ายขึ้นมากำลังตั้งนั่งร้านขึ้นมาตีขึ้นมา นั่งร้านก็โยกเยกโยกเยกจังเลยนะ แล้วก็ลมแรงเลยพอขึ้นมานี่ก็เป็นคนละบรรยากาศเลย ลมแรงลมพัดเลยนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเห็นช่างชอบอยู่ฝั่งด้านนี้ เห็น เห็นช่างชอบอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหนั่งร้าน นั่งร้านไม่ง่ายเลยนะ ด้านบนก็ยังมีนุรีจิรำ ประจวบจิรำและก็หลานแจ็ค แล้วก็พจนาถตุนเตียนแล้วก็ นิมิตตุนเตียนนะ ก็จะทำงานกันอยู่บริเวณด้านบนบนนี้อุปโตก็ไล่เชื่อม ตรงจุดนี้นะ ส่วนหลานประดุกนู่นชอบน้ำเหลือเกินอยู่บนก้อนหินก้อนนู้น กำลังสูบน้ำ อุปโตเริ่มไล่แล้ว อันนี้คือหน้างานที่เราทำงานกัน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนะ มองไปด้านล่างนู้นก็จะเห็นสิริมาจันทเขตกำลังกวาด หน้าอุโมงค์ชักพระ ตามจุดมีหน้าที่ก็พึงทำ มีหน้าที่ก็พึง ทำให้สำเร็จผลนะ มีหน้าที่ก็พึงทำให้ดีนะ หลายอย่างหลายประการที่เราทำงานกัน นี่คืองานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คืองานที่เราทำกันที่นี่นะ วันนี้ก็คงก้าวไปแบบนี้ ตามจุดก็คง ช่วยกันทำงานตามจุดต่างๆเราจะเห็นว่า ป่าเขารำเนาไพรอุดมสมบูรณ์ และมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ เป็นที่สร้างครอบพระนอนปางปรินิพพาน ก็คือพระนอนก็ท่านก็นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่หน้า พระธาตุจอมผา ท่านนอนอยู่องค์ท่านก็ใหญ่ยาวตั้งยี่สิบกว่าเมตร กว้างก็ตั้ง ห้าเมตรเจ็ดเมตรก็สร้างครอบองค์ท่านนะ สร้างครอบองค์ท่านก็เลยกลายเป็นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน คำว่ามหาวิหารนั้นก็คือ ก็คือมหาก็คือพระมหาธินาถนะวิหารก็คือที่อยู่อาศัย รวมเป็นมหาวิหารนะ คำว่ามหาวิหารนี้ก็เป็นวิหารของ พระมหาธินาถพาลูกศิษย์ลูกหาทางสวายพระพุทธเจ้าปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ชื่อมหาวิหารเฉยๆนะแต่ไม่ได้ใหญ่แต่ความหมายก็คือมหาธินาถนะพาลูกศิษย์สร้างวิหารก็คือที่อยู่ที่อาศัย ครอบพระนอนปางปรินิพพานก็เรียกว่ามหาวิหารนะ ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรมากมายนะแต่ชื่อมหาวิหาร ตามชื่อตามความหมายอย่างนี้แหละ ก็ช่วยกันทำนะ ช่วยกันทำทุกคนช่วยกัน ทำทุกท่านนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ สอดส่องดูแลและทำงานกันไปให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็บอกให้ทราบว่าทุกวันที่เราทำงาน เราก็ตั้งใจทำคุณงามความดีก็คือการถวายแรงนี่แหละ วันนี้ก็เป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ วันที่สิบเอ็ดกันยายน ถ้าอดีตก็มีเรื่องราวนะวันเนี้ยเขา เป็นวันที่อะไรล่ะเป็นวันที่ อ่าที่ เขามีอะไรล่ะมีเครื่องบินวิ่งวิ่งชนตึกเวิลด์เทรดนะตึกเวิลด์เทรดที่อเมริกานะ อ่าตึกนั้นก็ถูกสร้างอย่างดีแต่ก็พังทลายลงไป เห็นไหมไม่แน่นอน ประเทศมหาอำนาจก็ยัง ไม่พ้นจากการก่อการร้าย ความร้ายๆนี่มีอยู่ทุกแห่งทุกหน ในโลกใบนี้นะ ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีความสงบใจ ไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ยังมีความเบียดเบียนกันอยู่ตราบใดก็จะเป็น อย่างนี้อยู่ตราบนั้นแหละ แต่พระพุทธศาสนาของเรานี้ไม่ได้สอนให้ทำแบบนั้น ไม่ให้สอนให้ฆ่ากันเบียดเบียนกันทำลายกันแม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ ท่านก็ไม่ค้าให้ขายนะ ถ้ามีศีลห้านี่ก็ไม่ให้ค้าขายอาวุธ ห้ามฆ่าสัตว์นี่ก็คือห้ามค้าขายอาวุธยุทโธปกรณ์ห้ามไปซื้อมาด้วยนะ ถ้ามีศีลมีธรรมก็จะไม่ต้องไป หาของพวกนั้นมา อยู่กับศีลกินกับธรรมอยู่กับ หลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้ก็มีอดีต เขามีเรื่องราวแบบนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับโลกใบนี้ ที่มีอะไรที่เราไม่คาดคิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ตามภาพเลยที่วัดป่าภูผาสูงวันนี้ก็ยังเปิด วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ยังเปิดนะให้ทุกท่านได้เข้ากราบ สักการะบูชาก็ห่างๆมาทีหนึ่งก็ดีแล้วนะคนไม่มากก็ดีแล้ว ห่างๆนานๆมาเจอผู้คนคนหนึ่งก็ดีแล้ว ถ้ามามากๆออๆก็ไม่ดีนะตอนนี้ก็ที่วัดป่าภูผาสูงก็ไม่ได้มาก ห่างๆก็มาทีหนึ่งมาชมมา เย็นๆริมริมหน้าผามานั่งเย็นๆก็ได้นะมีริมหน้าผาให้นั่งเย็นๆสบายๆ สูดอากาศให้เต็มปอดแล้วก็กลับไปก็ได้นะนี่คือ ที่วัดป่าภูผาสูงก็เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ได้ร่วมกันที่จะ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ และมีห้องเรียนธรรมชาติวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ ทางผอ.สำนักแปดทาง หน่วยป่าไม้นมสอง เจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่อบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็จะมาประชุมกัน เรื่องห้องเรียนในธรรมชาตินะ ห้องเรียนในธรรมชาติเป็นการศึกษาธรรมชาติที่ภูผาสูงซึ่งเรามีธรรมชาติจริงๆและมีสัตว์อยู่กันเยอะจริงๆและมีหลาก หลากหลายชีวิตอยู่ในที่นี่นะ เฉพาะที่ภูผาสูงนี่ก็เป็นสถานที่ที่ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยป่า ป่าตะเคียนป่าเขี้ยมขนองป่ามะค่าชิงชันพยุงอะไรพวกนี้ ต้นกระบกนะที่เขาเรียกว่าต้นพูนซับนะเยอะแยะไปหมด เคลื่อนไปตรงนั้นก็เกิดกระบอกอะ <laughs> เกิดง่ายที่สุดคือต้นกระบอกนั่นแหละนะ ก็ถือว่าวันที่สิบหกนี้ก็จะมีการประชุมกัน ประชุมกันเรื่องห้องเรียนธรรมชาตินะก็คงจะมีหน่วยงานเข้ามาประชุม ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอ ทาง ทางอำเภอแล้วก็ยังมีทาง อบต.ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางจิตอาสาของเราและทางคณะศิษย์ของเรา หลายคนทางวัดก็จะได้เชิญกันมาตามสมควร ที่จะได้ร่วมประชุมเพื่อจะ ทำวัดป่าภูผาสูงอีก สองพันแปดร้อย ไร่ เพิ่มอีก สองพันแปดร้อย ไร่ให้เป็น ห้องเรียนในธรรมชาติจริงๆเพื่อจะรักษาธรรมชาติจริงๆนะ ส่วนที่ก่อที่สร้างอยู่นี้มันเบียดบังธรรมชาติไหมอันนี้อยู่ข้างพระธาตุจอมผา เป็นจุดที่มีการสร้างพระนอนปางปรินิพพานอยู่แล้ว และเป็นจุดที่เป็นสวนหย่อมหน้าพระธาตุจอมผาเราก็สร้างครอบตรงนี้นะ ไม่ได้ไปเบียดบังป่าไม้ตรงไหนเลยนะก็อยู่ตรงนี้ ก็กว้างก็ประมาณสัก ประมาณสักยี่สิบเมตรนะ ยาวก็ประมาณสัก สามสิบเมตรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีความสูงก็ประมาณสองชั้นนะเป็นชั้น เรือนยอดนะ เพื่อป้องกันน้ำแล้วก็ชั้นล่างที่เป็นชั้นของพระนอนบาปรินิพพานแล้วก็พระหยกมรกตแล้วก็เป็นที่บรรจุ พระธาตุของพระแม่ครูบาอาจารย์ ก็ตามนี้เลยนะที่วัดของเราก็เป็นแบบนี้ก็ไม่มีก่อนก่อสร้างที่อื่น เลยก็มีที่เดียวนี่แหละทำอยู่แต่แห่งเดียวนี่แหละ ส่วนกุฏิเสนาสนะก็เพียงพอแม่ชีก็มีที่พักของแม่ชีพระก็มีที่พักของพระ สมควรแล้วล่ะนะสมควรแล้วล่ะอย่าเหนื่อยไปสร้างอะไรให้มันมากเลย อันนี้ถ้าไม่มีพระนอนปางปรินิพพานอยู่ตรงนี้พระมหาธินาถก็คงไม่คิดจะสร้างเพราะมันเหนื่อย เหนื่อยกับ การสร้างเหนื่อยกับ ต้องดูแล้วก็เหนื่อยกับการต้องหาเงินจ่ายค่าอุปกรณ์ก่อสร้างแม้ลูกศิษย์จะมาถวายแรง มาถวายแรงถวายงานแต่บางอย่างที่ลูกศิษย์ทำไม่ได้ หมายความว่าบางอย่างที่เราทำไม่เป็นก็ต้องจ้างอยู่ดีนั่นแหละนะแต่อันไหนที่เราทำเป็นเราก็ทำกันหมดทุกอย่างนั่นแหละแต่บางอย่างเราทำไม่เป็นเราก็ต้องมีค่าจ้างแน่ๆอยู่แล้วนะมีมีรายจ่ายอยู่แล้วนะเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่ารายจ่ายของเราก็หนักอยู่แล้วทั้งวิทยุที่ส่งเสียงให้พี่น้องได้ฟังกัน ทั้งค่าน้ำค่าไฟที่มีผู้คนอยู่ในวัดกันก็พอสมควร ทั้งลูกศิษย์วัดทั้งอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีแม่ขาวพระเณรอยู่ในวัดแล้วก็มียังมีการเผยแผ่ธรรม ออกไปทางวิทยุทางอะไรอีกนะ และการก่อสร้างมีการใช้ตู้เชื่อมมีการใช้ ไฟเบอร์ตัดมีการใช้อะไรต่อมีอะไร ก็แน่นอนทีเดียวก็ต้องมีค่าไฟเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับนะการสูบน้ำสูบท่าอะไรพวกนี้นะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ได้เลยมีแน่นอนนะ อันนั้นมีแน่นอนนะ เอาละอย่างไรเสียตอนนี้ก็สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานก็อยากจะเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันสร้าง ร่วมกับอาตมาพระมหาธินาถในยุคโควิดนะ ยุคโควิดมาร่วมสร้างร่วมทำกันให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานค่อยๆทำกันไป ศรัทธาน้อย เราก็มีเรี่ยวแรงของเราพอที่จะทำกันได้ศรัทธามาก เราก็เอามาร่วมกัน ร่วมกันสร้างร่วมกันทำให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ถือว่าเป็นบุญเป็นทาน ถือว่าเป็นการให้ทาน ถือว่าเป็นการตั้งจิตมั่น ถือว่าเป็นการตั้งอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมี ในการสรรสร้างคุณงามความดีให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนะ ส่วนใครจะเดินทางมาที่วัดป่าภูผาสูงก็ขอเรียนเชิญนะเรียนเชิญ หลายท่านฟังอยู่เอ๊ะมาได้ไหมที่วัดถามกัน ถามกันจังเลยนะถามกันจังเลยที่ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเป็นแอดมินเขาบอกว่ามีถามมามากเลยทุกวันว่า พระธาตุจอมผาวัดป่าภูผาสูงเปิดหรือเปล่าเปิดอยู่ เปิดอยู่แต่มีกฎระเบียบการแต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อย การแต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็มีแมสมี เจลมีอะไรแล้วก็แน่นอนการจะผ่านขึ้นมาจากหมู่บ้านเขาจะมีด่านชุมชนของหมู่บ้านตรวจ โควิดตรวจวัดไข้ของทุกท่านก่อนจะมาถึงวัดป่าภูผาสูง ก็ขอความกรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านเขา จะได้เรียบร้อยดีงามนะเพราะว่าพระอาจารย์เองก็อุปถัมภ์ศูนย์พักคอย ศูนย์พักคอยก็ต้องอุปถัมภ์ ศูนย์พักคอยด้านล่างก็ยังมีผู้มาพักคอยผู้ มากักตัวกันอยู่เยอะเหมือนเดิมนะเรายังไม่ได้ลดดาวบาศอก ว่าจะเบาใจกับไอ้โควิดนี้ได้นะอย่าเผลอเผลอไม่ได้ เผลอแล้วมันเล่นงานเราอย่างหนักนะเราก็ต้อง ทำงานอย่างหนักเหมือนกันเพื่อจะให้ บ้านเมืองของเราแล้วก็ชีวิตของพวกเราทุกคนปลอดภัย และนี่คือความดีงามและก็สิ่งที่ดีงามที่เราได้ทำกัน และวันนี้ก็มีแดดออกมา ในหลายวันเราไม่มีแดดแบบนี้นะ เห็นแดดแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าผ้าผ่อน ผ้าผ่อนต่างๆเราจะตากเราจะซักมันก็ลำบาก เพราะว่ามันไม่มีแดดเลยนะก็จะขึ้นรากันวันนี้ก็มีแดดออกมาแล้ว แต่ว่าแดดมันจะหลอกเราหรือเปล่า <laughs> แดดมันจะหลอกเราหรือเปล่านะ ก็ต้องดูอ่ะเมื่อวานนี้ก็แดดมามันมีแดดนิดเดียวเมื่อวานนี้ วันนี้ขึ้นตรงนี้แล้วนี่ช่างแดงทำบริเวณด้านนี้แล้ว ก็เห็นไหมงานของเรามีงานที่ วิจิตรพิสดารแล้วก็ต้องอาศัยผู้ชำนาญจริงๆนะ อย่างช่างแดงถ้าเรื่องปั้นเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องวาดเรื่องสเก็ตเนี่ย จะเจ๋งมากนะเราก็โชคดีที่มีคนเจ๋งๆมาทำงานให้มาถวายแรงด้วยทำงานด้วย เป็นบุญเป็นกุศลไปด้วยทั้งสองอย่างทั้งประการ ช่างเขียนก็เจ๋งช่างที่เป็น ช่างปรินิพพานและผนังมหาวิหารพุทธปรินิพพานก็สามารถมาร่วมบุญร่วมกุศลกับอาตมาได้ขอบคุณลูกศิษย์หลายๆท่าน ที่เห็นพระอาจารย์เห็นพระอาจารย์พาสร้างบางท่านก็เรียกพระอาจารย์ว่าท่านพ่อ ท่านพ่อพาสร้างพาทำก็อยากให้ท่านพ่อสบายใจและก็ทำให้สำเร็จ ก็มาช่วยกันลูกๆทุกคนก็มาช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างขอบคุณน้ำใจอันดีงาม ของลูกศิษย์ลูกหาและลูกๆเหล่านี้ที่ ภาคเพียรพยายามทุกๆคนเลย ที่พระอาจารย์ พาสร้างพาทำอะไร เห็นพระอาจารย์พาสร้างพาทำก็อนุโมทนาแล้วก็ช่วยสร้างช่วยทำอันนี้สำคัญเป็นกำลังใจทั้งเขาทั้งเรา และเป็นความสำเร็จในพระพุทธศาสนาร่วมกัน และอีกประการหนึ่งนอกจากสำเร็จทางด้านถาวรวัตถุมีพระธาตุจอมผามีมหาวิหารแล้วที่วัดป่าผาสูงยังจะมีห้องเรียนธรรมชาติ ที่กรมป่าไม้มองเห็นว่าสัตว์อยู่ในภูผาสูงนี้ อยู่ได้เย็นดีมีความสุขจริงๆแล้วก็ ขยายแพร่พันธุ์ไว้มาก แสดงว่าสถานที่ตรงนี้มีที่มีเมตตา เป็นที่ไม่รบกวนกันระหว่างคนระหว่างสัตว์ เป็นที่ที่สัตว์ ไว้ใจสบายใจ แล้วก็ออกลูกออกหลานของมันแล้วมีต้นไม้เยอะแยะ เอาฮอบินได้เลยเอาเบียโบโดรนบินได้เลยใครมีโดรน มาที่ภูผาสูงนี่มาขออนุญาตแล้วบินได้เลยว่าดูป่าดูธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เพียงแค่ไหนไม่ได้หวงเลยนะจะบินโดรนไปดูตรงไหนในวัดก็บินไปตามใจปรารถนาเลย ดูในธรรมชาติดูป่าไม้ดูภูเขาว่าอุดมสมบูรณ์เพียงไร รักษาไว้ร่วมกับกรมป่าไม้ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่และอธิบดีหลายๆท่านที่ผ่านมาก็ดีเหลือเกินนะ แล้วก็นโยบายของรัฐก็อำนวยในการรักษาป่าได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังจะมีห้องเรียนธรรมชาติ ที่ภูผาสูงที่มีหน้าผาภูผาป่าเขาให้ทุกท่านได้มาเดินมาชมและก็รักษาธรรมชาติและอยู่ด้วยกันกับธรรมชาติเหมือนกับพระอยู่กับสัตว์อยู่ได้หมดเลยสัตว์ก็ไม่หนีไม่กลัวพระทุกคนถ้ามีเมตตาต่อสัตว์สัตว์ก็จะไม่กลัวที่สัตว์กลัวมนุษย์เพราะว่ามนุษย์ไม่มีเมตตามนุษย์ใจจืดใจดำต่างหากและชอบตีชอบฆ่าเขาต่างหากเขาถึงกลัวนะถ้ามีเมตตาต่อกันต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นอยู่ด้วยกันได้ทั้งนั้นถ้ามีศีลมีธรรมก็ร่มเย็นทั้งนั้นนี่คืออัปเดตในวันนี้เล่าเล่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานเราเรื่องต่างๆเป็นอาจเป็นธรรมเป็นถ้อยคำชักชวนในการทำบุญทำทานชักชวนในการเสียสละชักชวนในความสงบความร่มเย็น นี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร